สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
อยู่กับช่อง
B Channel นะคะ
B Channel อยู่ในช่วง
อยู่ในช่วง
ตี้ขวัญพากินค่ะ
ตี้ขวัญพากินครับ
พี่ตี้ วันนี้พี่ตี้จะพาหนูไปกินอะไร
พี่เจ้าพาขวัญไปกินชานมไข่มุกหมีพ่นไฟ
โอ้โห เป็นยังไงอะพี่ตี้
นี่ ไงเดี๋ยวพี่จะพาขวัญไปดู
โอเค ไปกันเล
ไป
ย
มาแล้ว
ชานมไข่มุกพ่นไฟของเราก็มาแล้ว
เย
น่ากินมากเลยค่ะ
้ ตอนแรกก็คือจะไปนั่งกินที่ร้านใช่ไหมแต่ว่าช่วง่แบบสถานการณ์โควิดเนาะเขาก็ไม่ให้นั่งกินร้าน
ใช
เราก็เลยซื้อกลับมากินที่บ้าน เย้อะ ลองชิมเลยลูก
คนไหม คนเหรอ
นี่ เป็นพ่นไฟ เป็นน้ำตาลเหรอ
แม่หนู
หนูลองกินดิ
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงตี
หวาน มันจะเค็มตรงวิปครีม
ตรงไหน ใช่เหรอ
พ่นไฟ
อืม น้องขวัญนะเป็นไง
ได้อร่อย
อร่อย ไข่มุกเป็นยังไงบ้างหนึบไหม
หนึบ
เฮ้ยตีแกทำอะไรอ่ะ
หวานมาก
หวาน หอมมัน
หวานแต่อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ เหมือนเขาใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยอ่ะ
อืมแล้วเขาก็แบบเหมือนใช้ พ่นไฟเนาะที่พ่นอะไรอย่างเงี้ยพ่นให้มันแบบว่า
ใช่
ละลายใช่ไหม
อือฮึ อ
อืม
ร่อย
<laughs>
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครอยากให้พวกหนูสองคน
ทำอะไร
จะมาทำอะไร กินหรือกินอะไรนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างไว้เลย
คอมเมนต์มาเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย